สิบเอ็ดบทสวดมังครสุดตังอเซวนาจารพานางปัญทิตานจะเซวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคระมุตตะมังปัติรูปัเิสวาสโสจาปุเพจจากัตปุญญาตาอัตสัมมาปณิธิจาเอตัมมังครมุตตะมัง พระโมเสจันสิปันาวิเนยตัสุสิกิโตสุภาษิตาตยาวาจาเอตมังครมุตมังมาตาปิตูปัทหานังปุตตะราสังฆะหุอนากราจักมันตาเอตมังครมุตมัง กานันต์จัตมาตลียาจายาตการันจัสังขโมอนาวัชานิกรรมานิเอตมังคโลมตมังอารติวิรติปาปามาฉาปานาจัสรัญญโมอปามาโทจัตธำเมสุเอตมังคโลมตมังคาระวจจานิวาโตจัสันตุทิจักตัญญุตากาเรณธรรมะสวานังเอตมังคโลมตมัง kanti jata sovajata sata samanana jata sannagare na thamasa gaccha etamang karamutta mang tapo jata hamamajari jata arya saccana sannang niphanasacchikriya jata etamang karamutta mang bodhasaro gatami hiti tanya sannakam patiyaso kamudesa ke mang etamang karamutta mang etarisa ni katawanas abhatham aparacitta sabhathasotingha chanti sang mang karamutta manti 12บทสวดรัตนปริตยังกินจิตวิตังอิทาวะหูรังวาสเกสุวะยังรัตนังปานีตังนนโนสัมบัณฑิตาท่าคาเตนะยัมปิพุทธะรัตนังปานีตังเอเตนะสะเตนะสุวัติหูตุคายังวิราคังหะมะตังปันตังยัตถะชาค้าสกายมุนีสัมมาหิโตนาเตนะธรรมีนะสมติกินจิตทมปิธรรมีรัตนังปานีตังเอเตนะสะเตนะสุวัติหูตุ

แต่ปฏิปตามตังไม่ใครหารธรรมุธานิพุติคุชื่อมาในทมปิสังเครตนังปะเนตังเอเตนะสัตเตนะสวัตถิโหตุขีนังปุรานังนวังนาทิสังบวังวิรตตจิตตายะติเกผวสุมิงเตจีนัปิสาวิรุณหิชั้นทานิปันติทีรายะทาอย่างปะทีปวยทมปิสังเครตนังปะเนตังเอเตนะสัตเตนะสวัติโหตุสิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรค ัตตาเวชิตังสยโยยาจายังอิตราปชาอัตตังตัสสาโพสสานิจังสัญญาตจาริโนเนวเทโวนขันทโพนมารสาภมุนาชิตตงอปจชิตังกะยิราตธาโรปัสชันตุโนสิบสี่วดเกสัพพุทธสูตรภาสิตามิจังเตนะภควตาชานตาปัสตาระหัสสัมมาสัมพุเทนะเอตตุมหิมานุสเวนะมะ parama paramaya maitiriya yamapitaka sampatthani namata kahitu manaya kahina nama akara pariveta kena mati tinisanakanti yamabhaparobataya sama no no kharoyatha tumi he atana vachanayatha imi dhamma kusala imi dhamma savacha imi dhamma minju karahita imi dhamma samatta sammadina hitaya dukha ya samvatante atha tumi he pasahaya tatha tumi he atana นาวาชนัชานยถาอิเมธามาัมธามะกุสลไรเมธัมมะนาวัชชาอิเมธัมมะวิญญูปัสสัท้ายเมธัมมะสมัตตาสมาธินาหิตายสุขายาสมัตตันติอหาตุเมหิอุปัสสัมปาวิหารยารธาติสิบห้าบทสวอปปสดอุปเนยสูตรโอปานิยติชีวิตามะป,ป,ปา,า,ามายุงสุปานิตาสารสันติตานายตังทายามะระเปิขามาโน ปัญญาณิกายีราถาสุขาวะห์นิอุปนิยาเตชิวิตามะปะมายังชโลปะนิจัสสานสันติตานาเอตังพะยังมันเนปกคามโนโดกามิสังปต่จะเหสันติเปโคโยธากายีนะสังยนืม ปัจจายาอุทาเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายโหติยังชีวมานนปการติบุญยังธรรมโมหเวรคติธรรมาจาริงธรรมโมสุจินโนสุขามาวะหะเตเอสานิสังโซธรรมเมสุจินนทุคติงคตติธรรมจาริสเพสังพารานิจเต ยถาปัญญายปัสสติยถานิพินตติทุกเขสามารถคุยสุติยาสภเพสังฆาราทุกขาติยถาปัญญายาปสติอานิพินตติทุกเขสามารถคุยสุติยาสภเพธรรมานตาติยถาปัญญายาปสติอานิพินตติทุกเขสามารถคุยสุติยาสิบหกบทสวดอปินักกาชาดกอปินักกาธนเมเกทุติยังอโหตากิกาเอตตัญญาเยเมทาวิตังคันห้ยถปัญกัง Pangungwe um, saranang yang tipat, patani wanani cahara ja melukat jadiani menusah payah tak cita, nitang ko saranang kemang nitang saranang mutamang nitang saranang makam masak patuka pemuteti, yo cakutan cakaman cah sangkan cah saranang kato cah tari area sedani semak penyanyi paseti, dukang semu, pa, tukah semuka tang kamang ari yang cah tuku pasemak kami nang. เอตังโขสารังังเขมังเอตังสัทธะนมุตตังเอตัง